สวัสดีครับ ผมมินตัน ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกีฬาแบดมินตัน ทั้งประวัติศาสตร์ กฎกติกา อุปกรณ์ เทคนิคการเล่นที่เข้าใจได้ง่าย สามารถนำไปเล่นได้อย่างถูกต้อง ไปดูกันเลย ประวัติศาสตร์ของกีฬาแบดมินตัน เริ่มต้นมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ เจ็ด ในช่วงจีนมีภาพวาดที่บ่งบอกว่าใช้ขนไก่มาทำเป็นลูกขนไก่ ซึ่งตอนนั้นจะใช้เท้าเตะกัน สามถึงสี่ คน ต่อมาคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ชาวอินเดียแดงในอเมริกาตอนใต้ใช้ขนนกหรือขนไก่ผูกติดกับลูกกลม โดยลูกบอลกลมใช้หญ้าฟางพันขมวดเข้าด้วยกัน ให้ขนไก่ชี้ไปทางเดียวกัน เวลาเล่นใช้มือจับลูกขนไก่นั้นปาใส่ผู้เล่นคนอื่น เริ่มคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ชาวญี่ปุ่นได้มีการใช้ขนไก่หรือขนนกเสียบผูกติดกับหัวไม้ และใช้ไม้ตีลูกขนไก่นั้น โดยไม้ที่ใช้ตีทำมาจากไม้กระดานตีลูกขนไก่ไปมา ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด เริ่มแพร่หลายในอังกฤษและทวีปยุโรป เรียกกีฬาชนิดนี้ว่า Battledore Shuttlecock ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ก่อตั้งสมาคมแบดมินตันแห่งแรกของโลก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เริ่มเข้าสู่ประเทศไทย โดยพระยานิพัทธ์กุลพงศ์ได้สร้างสนามแบดริมคลองสมเด็จเจ้าพระยาธนบุรีจนถึงปัจจุบัน สนามแบดมินตันจะประกอบด้วยเส้นด้านข้างฝั่งละสองเส้น และเส้นด้านหลังอีกสองเส้น รวมถึงเส้นด้านหน้าหนึ่งเส้น แต่ละเส้นมีความหนา สี่สิบ มิลลิเมตร ความยาวของสนามทั้งหมด สิบสามจุดสี่ เมตร และกว้าง หกจุดหนึ่ง เมตร เน็ต ความสูง หนึ่งจุดห้าห้า เมตร ตะข่าย ความยาว หกจุดหนึ่ง เมตร